กะกราบสบีดายสุผู้สุคน มื้อนี้เฮากะสิพาไปเบิ่งบุญเนาะ บุญห่อข้าวทุกคน ไป ไปเบิ่งกัน
ญาติพี่น้องเฮาเนาะ จังซั่นเฮาก็เตรียมเด้อ ผู้อยู่ทางตารางเนาะ ที่ได้เข้าสู่พิธีทางด้านศาสนา ก็ได้มีการ ผู้อยู่ทางตารางเนาะ ที่ได้เข้าสู่พิธีทางด้านศาสนา ก็ได้มีการไหว้พระรับศีลสะก่อน พี่น้องเฮา ไปบ้านเด้อพี่น้อง ว่า เอนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สมะ อะระหัง สัมมา